ทำไมถึงควรมีกลุ่ม LINE สื่อสารระหว่างฝ่ายขายบริษัทและลูกค้า อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยในการ support การทำงานด้านการขายให้ได้ดี เราควรจะต้องมีเรื่องของ LINE กลุ่มในการสื่อสาร บางองค์กรปล่อยให้เซลล์กับลูกค้าคุยกัน2ฝ่าย สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือมีปัญหาเกิดขึ้น เพราะว่าลูกค้าก็ไม่ได้รับการตอบสนองที่รวดเร็ว บางทีเซลล์ก็ไม่ได้แจ้ง หรือบางครั้งเวลาที่เซลล์กำลังยุ่งๆอยู่ก็ไม่มีใครมา support ดังนั้นแนะนำว่าควรจะต้องมีกลุ่มในการสื่อสารระหว่างฝ่ายขายบริษัทและลูกค้า ซึ่งการทำแบบนี้สิ่งที่จะได้ก็คือ ข้อแรกจะได้ประสานงานหลังบ้านงานจุกจิกออกให้หมด เพราะว่าวันนี้เรามีฝ่ายขายสิ่งที่ควรจะต้องทำคือฝ่ายขายควรไปโฟกัสในเรื่องของการขาย การหาลูกค้า การหาโอกาสใหม่ๆ หรือการเตรียมตัวเพื่อที่จะได้ขายงานโปรเจกต์ถัดๆไป แต่ถ้าวันนี้เราปล่อยให้เขาเนี่ยมานั่งทำงานที่เป็นงานกระจุกกระติกงานเก็บเอกสารงานหลังบ้าน อันนี้ก็ทำให้ฝ่ายขายมีโอกาสที่จะงานโหลดเพราะงานโหลดสุดท้ายก็กลายเป็นว่ากิจกรรมการขายไม่ถึงยอดขายก็ไม่มา อันที่ 2 ก็คือกรณีที่ฝ่ายขายลาออก อย่างน้อยจะได้มีตัวแทนของบริษัทในการสื่อสารงานต่อ เพราะว่าเวลาฝ่ายขายลาออกแต่ละครั้งก็ต้องมีการส่งมอบงาน แต่พอส่งมอบงานไปส่วนใหญ่ก็จะเจอว่าพอมันมีหลายปาร์ตี้ต้องไปติดต่อคนภายนอกบริษัท คนข้างนอกก็ไม่รู้จักคนในบริษัทกลายเป็นคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าวันนี้มีกลุ่มในการสื่อสารตั้งแต่แรกเอาคนในบริษัทไปคอยช่วยประสานงานลูกค้าก็จะมีความคุ้นเคย ทั้งส่วนของฝ่ายขายส่วนของคน support ในบริษัทเอง แล้วคราวนี้ถึงเวลาประสานงานเนี่ยก็ไม่มีช่องว่าง ไม่มีรอยโหว่ในการทำงาน เพราะบางครั้งฝ่ายขายเองอาจจะส่งมอบงานไม่หมด แล้วงานก็หลุดไปโดยไม่ตั้งใจ เมื่อไหร่ที่มีฝ่ายขายลาออกก็จะได้ทำงานต่อได้ และอันที่ 3 คือป้องกันการทุจริต เพราะวันนี้สิ่งสำคัญสำหรับธุรกิจก็คือลูกค้า ถ้าวันนี้ฝ่ายขายเขามีลูกค้าแล้วเขาไม่แจ้งเขาไปคุยกันงุบงิบกัน 2 คน ฝ่ายขายอาจจะเอาลูกค้าออกไปได้ เราจึงต้องมีช่องทางในการสื่อสารจะได้เห็นว่าเขาเนี่ยมีการพูดคุยอะไรบ้าง แล้วเราจะได้มีฐานข้อมูลในการใช้งานในการพูดคุย แล้วก็สามารถติดตามลูกค้าได้ บางคนอาจจะบอกว่าฝ่ายขายเอาลูกค้าไปได้นี่เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะเขาหามา ต้องบอกว่าอันนี้ไม่จริง เพราะว่าฝ่ายขายได้ลูกค้ามา บริษัทก็มีกระบวนการทำงานให้กับลูกค้าเช่นกัน คือต่างฝ่ายต่างทำงานทั้งคู่ ซึ่งถามว่าถ้าฝ่ายขายย้ายไปที่ใหม่แล้วจะกลับมาติดต่อลูกค้าเดิม อันนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าวันนี้บริษัทไม่เตรียมข้อมูลอะไรไว้เลย แล้วก็ปล่อยให้รูรั่วหลุดไปกับฝ่ายขายเลย อันนี้เรียกว่าองค์กรเสียโอกาส เราก็จะต้องป้องกันเรื่องพวกนี้ด้วย อันนี้คือประโยชน์ข้อดีว่าทำไมถึงควรจะต้องมีกลุ่มหรือช่องทางในการสื่อสาร ระหว่างทั้งฝ่ายขาย ลูกค้าและบริษัท อย่างน้อยต้องรักษาผลประโยชน์บริษัทให้เป็นที่สุดในเรื่องของการเติบโตของด้านยอดขายด้วย ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ